งัดทางงัดทางงัดทางงัด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ละออชีวิตบ้านๆวันนี้พามาหาหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้อยู่กลางทุ่งนา
เอาไป
งัดทางงัด งัดงัดออกมา ตายหมด <laughs> ซับสูงสูงขึ้นกว่าห้านเฮ้ย มันแก่โพดเนาะ เออ เอาไปเผา เผาซุปมันหลายหน่อไม้มันหลาย
มึงโซ่มึงใส่ฮันเล็กหูขานลงเอา
นี่ไงทุกคนหน่อไม้นี่นี่นี่หน่อใหญ่ๆเบ้อเบ้อเลอว่าล่าเลยนี่
น้อง น้องน้องน้องพูดน้อยๆนะเข้ามาเอาเนี่ย
มันเข้าไปไม่ได้ดอกน้ำเนี่ยให้น้องเข้าไป เด้อแต่เด้อ มาหาหน่อไม้เด้อเมื่อนี้นะยายละอ่อลงทุ่ง ยายละอ่อไม่ได้ เอาบานได้มื่อนี้นะมันมาซับหน่อไม้อยู่หน้าให้อยู่นานี่แหละจ้ะนี่ หน่อไม้ไผ่ บาน เอาได้บ่ล่ะ
ห้ามเด้อมึงเอาหยาไป
ปัดคือว่าล่าเราเอามีดทางเอาพอบ่ นอนั่นน่ะเผานอใหญ่เนาะ ซับได้พี่ภูมิอยู่พี่ก็ได้พี่ มันซับแล้วพี่พี่พี่น้องพี่ นี่แต่นอใหญ่ๆนี่นี่ นี่เอาเมื่อเผา เผาแล้วก็เอ็ดอันน้ำซอยไว้ถ้า ซุป นี่แหละมันไปในเมืองในนาไม่ได้ในห้างในนี่ไม่ได้กะ มาน้ำทุ่งน้ำท่าอันนี้แหละ โรคมันระบาดไปทางเลือกก็ลำบาก ไปทางเลือกก็ลำบากก็มาอยู่ทุ่งให้ทุ่งนาอันนี้แหละ ขัดไปทางโคกไปก็ไปหาเห็ด ขัดมาทางทุ่งก็มาหาหน่อไม้ หาหน่อไม้กับอายบ่เขาว่า งัดทางงัดทางงัดทางงัด ครับขึ้นมาพี่พี่พี่
ซา
เบิดหน่อเบิดก่อแล้วแมันบ่ นี่มาเอาก่อนนี่ งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด น้อง งัดทางงัดทางงัดทางงัด
เดี๋ยวแงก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 
อารมณ์บ่จอยอารมณ์บ่จอย นี่จ้ะ นี่
สองนอก
นี่แหละอันนี้แหละซ้ำเข้าไปซุป เอางัดงัดเออ เขาซับทำไมเขาก็ซับงัดงัดเนี่ยนั่นแหละวะเนาะ ตากล้องตากล้องงอน ตากล้องไม่พอใจวันนี้นะ เออ ตามนี้ล่ะไปเผาเมื่อนี่กับยายกับสิเผา มนเอาไปเนี่ยไปซับมันน้อยๆนะไม่เอา
โอ้น้องไม้เห็นแล้วตันมาเป็นโดนเห็นไปเห็นนอเดียว
ไม่เอาไม่เอามันหนอนนั้นเอาแต่ซุ่มยาวๆมันเสียไปเผา มันดีหน่อยนะ เอาไปไว้มีดนะ พูนซุ่มนึ่งพู เอาได้บ่ละนอนนะ ไปเสิร์รถไปรับไป
ขี่ออกมาไปครับออกมาไป
นี่นี่นี่
นอนเยอะนะบ่
เอาไอ้นี่ไอ้ต่ำนี่
สามนอ
มือเอาแต่ไอ้ต่ำก็พอไอ้เทิงปล่อยมันขึ้นไปซะ
เฮ้ยเอามันเบิดเลย
นี่นี่เด้มันเหี่ยวมันบ้องหลายบ้องอันกวางแล้ว
จะบ้องกันซาง
เอานอนเดียวนั่นแหละ กินเบิดบ่นอนเดียวก็ได้ อันนั้นมันได้ขึ้นแล้วก็ปล่อยมันซะ
นี่บ่
เออซับตั้งตะล่างนี่ ตะล่างอีนี่ นี่แม่นเธอขึ้นไปอีจักน้อยนั่นน่ะบ้องมองมองอ่อนๆมันน่ะเออ หาหน่อไม้มันก็หาง่ายกว่าหาเห็ดอยู่ดิ เออนั่นแหละ
โอ้ ทีเดียวละหลุดปัด
ปาดผู้ภูมิไอ้ผู้แม่ละ ปูนเรื่องเฮยอยู่ตะล่างไหมน่ะ เอาอีกป่ะ
เอา เอาเบิดขึ้นเนาะว่าแต่เห็น
นี่ทั้งสองอันนะไม่เอานะเอาแต่ไอ้ผู้ นั่นนั่นนั่น มันเอาง่ายอันนี้
เออเออ
เอานอนให้มันเป็นแผน
พูดเลยวะ
พูดนอน พูดเป็นแผน ปิดปิดคลิปก่อน โอ้มีปิดเลย คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้นะจ้าเดี๋ยวขึ้นไปเผาอย่างสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึง
แล้ววันนี้ ไปทุ่งนาจัง